ต่อกันที่อีกหนึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้านสองตำบลนะคะก็คือตำบลหลุบแล้วก็ตำบลห้วยโพที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะเดือดร้อนหนักมากเลยเพราะว่านายทุนเนี่ยเขาไปปิดเส้นทางเข้าที่ทำกินนะคะซึ่งใช้กันมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยนำเอาเครื่องไม้เครื่องมือในการเข้าไปทำการเกษตรไปทำนาไม่ได้นะคะหนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนบอกว่ามีนายทุนเนี่ยเข้ามาซื้อที่ดินบริเวณสี่แยกเลี่ยงเมืองกาฬสินธุ์กมลาไสยแล้วก็นำเอาเสาปูนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะมาปักขวางทางเข้าออกปักแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขานำเอารถไถรถเกี่ยวข้าวผ่านทางไม่ได้เป็นแบบนี้มาประมาณหนึ่งปีแล้วนะปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยเพราะติดต่อนายทุนไม่ได้ซึ่งทางด้านของนายอุบลเฉิดสุวรรณเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหลุบบอกว่าเคยพาชาวบ้านไปร้องทุกข์ไปขอความช่วยเหลือกับเทศบาลตำบลหลุบศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและสำนักงานอัยการจังหวัดแล้วรวมทั้งพยายามติดต่อในทุนหลายครั้งแต่ว่าในทุนเนี่ยไม่ยอมมาเจรจาด้วยค่ะ
อืม ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังนายไก่ทองไกรมงคลนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหลุบก็เปิดเผยแบบนี้บอกว่าแต่เดิมเนี่ยพื้นที่ที่เป็นลำรางระหว่างแนวเขตพื้นที่ดินของชาวบ้านต่อมาเนี่ยทางน้ำมันเปลี่ยนคุณผู้ชมทำให้น้ำเนี่ยไหลไม่สะดวกเจ้าของที่ดินแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจึงนำดินมาถมเป็นพื้นที่ถนนสาธารณะนะครับพัฒนาเป็นเส้นทางขนส่งผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยต่อมาชาวบ้านที่มีที่ดินติดกับถนนดังกล่าวเนี่ยได้ขายให้กับนายทุนมันจึงเกิดปัญหาตามมา
ค่ะ
ที่ผ่านมาเทศบาลตำบลหลุบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามที่ที่จะติดต่อนายทุนแต่ว่าติดต่อไม่ได้ครับจึงประสานอัยการจังหวัดเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยขณะที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดจะให้ความช่วยเหลือด้านกระบวนการยุติธรรมซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่าอีกด้านหนึ่งของพื้นที่จุดนี้เนี่ยมันเคยเป็นทางสาธารณะมาก่อนคุณผู้ชมแต่มีชาวบ้านรายหนึ่งเนี่ยเขาเข้าไปทำไร่มันสำปะหลังจึงจะประสานสำนักงานที่ดินตรวจสอบขอพื้นที่ในการให้กลับมาเป็นทางสาธารณะเนี่ยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเบื้องต้นกันต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ